อยู่กับเกม Roblox Infinity Stone แบบนี้สนุกมากๆเลยครับ แล้วผมก็จะสอนทำหลายอย่างมาก ใช่ใช่ใช่เรียกว่าหลายอย่างเพราะผมก็ยังหาข้อมูลไม่หมด ก็เรียงแต่ละอันเลย แล้วก็จะสอนหาอันนั้น โอเค โอเค อันนี้ปกตินะครับ โอเค อันเริ่มจากสองอันนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ผมต้องเพิ่มเรื่องหน่อย แล้วของผมยังไม่มี ผมก็ขี้เกียจหา ก็เพิ่งเล่นเมื่อไม่นานนี้แหละ เชื่อเอ้ย โอเคนะครับ ก็ขอเตือนอะไรอย่างหนึ่ง เกมนี้ไม่ทำมาเพื่อเด็ก อาจจะมีคำหยาบหลุดเล็กน้อย ใช่ เล็กน้อย วิธีการหาอัญมณีสีม่วง เออเกือบลืมต้องพาไปหาสองชิ้นแต่ขี้เกียจหาอันหาอัญมณีก่อนนะครับ หาสีม่วง ตีเนี่ย เข้าไป ฟังครับ ผมจะไม่โชว์ตีเพราะผมเก่งเกิน เราเล่นนา เนี่ยเขาได้ พอคุณตีด้วยถุงมือปกติ แต่ไม่ต้องเรียงกันก็ได้ครับ คือผมแนะนำไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำมันเวลาจุดเวลา โอเคเรามีงานอยู่นะ ข้อนี้สิก็จะไป อันต่อไป มันจะไม่หลบทันทีครับ ตีไปเรื่อยกว่าจะหลบ ซึ่งของโกงมาก แล้วจะไม่ดีต่อไป ตีพวกมอนเตอร์ นี่ตีไปเรื่อยกว่าจะตบวิญญาณ ตีที่กล่องของขวัญ แล้วตบสีเหลืองได้ด้วยการตีเนี่ย สีฟ้าไปออปปี้ตรงนู้นอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาบอกทีหลัง ชิบฟับ น่าจะโอเคนะครับ ได้เวลาออปปี้ ผมเป็นคนที่ออปปี้เก่งมากๆ ถ้าไม่เทียบกับอีกคนหนึ่ง โอเค ขี้เกียจออปปี้อะโกงเลย มันคืออะไรผมเกลียดการออปปี้ที่แม่งที่มันสามารถลงหุ่นได้ เพียงผมก็ได้มาแล้ว ออปปี้ไปถึงยอด แล้วก็เดินชนแล้วเก็บได้เลย และก็วิธีการใส่มือก็กดแล้วก็ใส่เองเลย โอเค ต่อไปเวลา ก็ ได้สัก นะ โอเคนะครับ วันนี้คลิปก็สั้นหน่อย เพราะผมขี้เกียจอะ เออวันนี้ผมมีงานหลายอย่างแล้ว ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ โอเค พอดีก็อาจจะไม่ใช่คลิปยาว ก็คือต้องเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะผมก็ยังมีงานเหลืออีกหลายอย่าง อ๋อสำคอมเมนต์นะครับ ทำไมไม่ค่อยเห็นใครคอมเมนต์เลย ผมอยากให้คุณมีคนคอมเมนต์นะ คือมัน ทำงานไม่ค่อยได้ คลิป Q&A เป็นนะ ถ้าคุณได้อัญมณีสีฟ้ามาแล้ว เนี่ยมันจะง่าย ไม่สำเร็จนะเนี่ย ไม่มีเวลาสิ จะกดคำนวณแล้ว คำพูดคำจาอาจจะเปลี่ยนไปบางช่วงในคลิปนะครับ เพราะว่าผมนะเก่ง โอเค พอเราหยิบได้เข้ามานะครับ ก็ใส่ก็จะได้เป็นท่าหยุดเวลา ท่าหยุดเวลา มันยังมีอยู่ ตึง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  ก็หาสีเหลืองกับสีนั้นก็จะได้พวกนี้แล้ว เนี่ยเรา ชาร์จพอชาร์จเสร็จสามารถกดสไลด์ได้ สไลด์ก็สไลด์เลย โอเคนะครับ โอเคก็จะฝึกความกล้าในการพูดคนอื่นนะ ต่อไปวิธีการทำนี้ อ้อจะตีโชว์หนึ่งรอบ อันนี้ง่ายๆผมเคยตีแล้ว เริ่มแต่วิธีการทำนี้ก่อน ต้องตีอันนี้ ให้ครบ100แล้วก็ต้องไปเอาอัญมณีหินวิญญาณมาใส่ตรงนี้ ก็เราได้อัญมณีแล้ว มันจะมีอัญมณีสีเหลืองสีนั้นวิญญาณมีให้ตรงนั้นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมาไปดู แล้วพอเราตีพวกนี้เสร็จจบ แล้ว ก็จะ เข้า100มันก็จะชาร์จชาร์จชาร์จแล้วก็อัญมณีสีเหลืองใส่ก็จะตามนี้ แล้วก็ต้องไปเอาอีก100แล้วก็ไปเอาอีก100แล้วก็จะได้อันนี้มา แต่จะไม่ต้องใส่อัญมณีนะครับ อีกรอบหนึ่งอะ คลิปนี้น่าจะแค่6นาที อาจจะมี10แต่ผมจะไม่คลิปอันนี้เร็วสุด เพราะคลิปมีคลิปล่าพีอยู่ อ๋อ ถ้าโฟกัสจะฮิวเลือดนะครับ เป็นท่าโกงมากๆ ที่ผมมีเลือดเยอะขนาดนี้เพราะผมมีอาวุธสามอาวุธเลย ตึง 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 เอาวิธีการหาค้อนทอ ไม่ใช่ พอเราได้ขวานทอแล้วเราสามารถไปที่นั่นได้ ก็ตีอยู่นี่เรื่อยๆ ต้องหาค่านี้ 100 เนี่ย ผมเก่ง โอเค ไปกัน เอ้ย ผมเริ่ม อ๋อ นี่ เนี่ย อัญมณีสีเหลืองเนี่ย อันนี้พอเราหาเจอแล้ว อัญมณีวิญญาณ ต้องใช้ในการทำดาบนี้ โอเค พอคุณได้ขวานนี้มาแล้ว คุณสามารถขึ้นนี้ได้เลย โอเค เสียงโคตรเจ็บคอเลย โอเค เข้าไป ขึ้นไป เสร็จจบ พอคุณได้ตานี้ก็จะมาต้องสามารถหานี้คือการคราฟได้ แล้วคิดนิ่งๆ พอคุณเดินออกมาแบบนี้ จะพูดนี้สบาย แล้วก็แนะนำให้ใช้อะไรตี ซึ่งผมชอบเป็นใช้ดาบเนี่ย เพราะดาบนี้เก่งดี โอเค ก็จะ พอคุณตีถึง 70,000 ตัว 75,000 แล้วก็ตีถึง 200,000 ตัวก็สามารถฆ่า ก็คือผมแนะนำให้ตีถึง 75,000 แล้วซื้อแร่ไปก่อน โอเค แค่นั้น แล้วนี้ก็ซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ผมซื้อไปละ ผมเผลอซื้อ โอเค งั้นก็ขอตัดจบคลิปแค่นี้ ก่อนจะจบคลิป ขอโชว์เท่ๆ หน่อย เปีย แลนดิ้ง เฮีย เฮ้ย เก้าเก้าแล้ว โอเค ก็จบคลิปแค่นี้ บ๊ายบาย